ซื้อเขาตัวละ2 บาทเล็กๆที่เป็นลูกออสนะเลี้ยงจนโตใหญ่เลย จะมีตัวใหญ่มากอะก็เลยเก็บไว้ลองทำดูทำเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สุพรรณก็มีกินยำกบเป็นกับแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเทศกาลอะไรเงี้ยก็จะซื้อไปกินกัน
เอายำกบสองตัวเอาเผ็ดๆแซ่บๆลูกค้าประจำนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
เวลาลูกค้ามาซื้อก็จะแบบถามลูกค้าว่ารสชาตินี้แบบไหนที่เขาชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาปรับมาพริกเผาแม่เขาตามเองลูกค้าก็ติดเป็นรสชาติของเขายำกบเป็นรสชาติที่ลูกค้าชอบอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าประเดิมให้แม่ค้า
หนูตื่นประมาณตี 2จันทร์ถึงศุกร์จะเป็นขายเขียบปากหม้อ กับสาคู ทำส่งสหกรณ์ที่โรงเรียนค่ะแล้วก็ถ้าเป็นวันจันทร์กับพฤหัสเนี่ยตอนเย็นกลับมาจะลงช่วยแม่ที่ตลาดนัด เพื่อนๆซื้อขนมเปล่า ใจจ้า
เอามาสองกล่อง
อาจารย์นำไหมคะ
ครูก็ทราบมาจากเพื่อนๆจากเด็กๆในห้องอะนะว่าเขาตื่นมาตั้งแต่ตี 3ตี 4เพื่อทำขนมมาขาย
สองกล่องเลย ใจเย็นจ้า
เราก็เห็นว่าถ้าให้เอามาขายข้างนอกเนี่ยโอกาสที่จะมีรายได้ที่ชัดเจนในแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแน่นอน
เราก็เลยมีสหกรณ์เราก็เลยเปิดว่าถ้าเด็กเขาทำขนมมาส่งก็ให้รับไว้
จัดใส่ถาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยเขามาถามหาเหมือนกันว่าเมื่อวานสาคูอร่อย
ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ่อเขาล้มป่วย คือเป็นอัมพาตไปครึ่งหนึ่งเลย ช่วงนั้นเป็นพี่เขาเรียนอยู่มัธยมด้วย แต่หนูอยู่ช่วงขึ้นมัธยมต้องใช้เงินอะไรอย่างงี้ค่ะพอพ่อออกมาอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานไม่ได้เหมือนก่อน มันก็ จริงๆมันก็ลำบากอะลำบากนะแต่ว่าเหนื่อยหนูเหนื่อยมากเลยเหนื่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ก็ทำอะช่วยพ่อช่วยแม่ได้ เวลาพูดกันหรือเห็นหน้ากันอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจกันแล้วอะ มีพูดบ้างแม่ก็คอยพูดอยู่เรื่อยๆให้สู้นะอะไรประมาณเนี้ย
แต่ก็คิดอยู่ในใจว่าอย่าท้อนะอย่าท้อนะ
ที่หนูอยากเป็นพยาบาล ตัวแม่เองก็ไม่ได้หาหมอด้วย หนูเป็นพยาบาลแม่ก็ยังจะช่วยดูแลเขาได้บ้าง